สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวงานวันวิทย์นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เอาถ่ายช่วยกันแล้ว
เดินเดินเดิน
เอามาเอา
มารวมกัน
ค่ะก็เป็นตลาดอาหาร
วิชาอะไรวะ
ทุกคนคะตอนนี้เราถึงร้านขายขนมเราแล้วนะคะเราขายเป็นเกี๊ยวนะคะทุกคน
ไปสดเลยค่ะ
น่ากินมากใครอยากซื้อ
เอาไปดิน้องมาจากโรงเรียนอะไรกันคะ
บ้านต่างครับ
บ้านต่างโรงเรียนบ้านต่างใช่ไหมคะแล้วน้องมาทำอะไรวันนี้คะ มาทำอะไรมาทำอะไร
มาเล่นครับ
มาเล่นแล้วมามาทัศนศึกษามาวันนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นครับ สนุกครับ
รู้สึกยังไงคะ
สนุกครับ
สนุก
อีกไหมอีกไหม
รู้สึกยังไงอร่อยไหม
อร่อยครับ
อ่ะในงานนี้อะไรอร่อยที่สุดอันนี้อันนี้คืออะไรครับอันนี้คืออะไร
ขนมกวนครับ
คืออะไรนะ
ขนมบุหรี่ครับ ขนมกวนครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยเร็วเอาบ๊ายบาย